ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานแถลงข่าวละครเวทีสุดยิ่งใหญ่แห่งปีนะครับลอดลายมังกร เดอะมิวสิคัล วันนี้ครับผมออฟชัยนนท์นะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินงานในวันนี้นะครับแล้วก็มีพิธีกรอีกหนึ่งท่านนะครับที่วันนี้จะขึ้นมาคู่กับผมแล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งมากๆนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่บอยทองกลเกียรติวีรวรรณครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อยากจะให้พี่บอยพูด
ไม่ไม่ต้องเกรงครับ
ครับผมเนี่ยเกรงที่สุดเลยตอนนี้
แหม สบายๆครับสนุกสนุก
ครับอ่ะพี่บอยพูดถึงละครเวทีเรื่องนี้หน่อยครับลอดลายมังกร
ครับ
เดอะมิวสิคัล
ลอดลายมังกรนะครับก็
ครับ
เป็น musical เรื่องใหม่ของเรานะครับแล้วก็เราก็ ภูมิใจมากที่จะนำเสนอนะครับเพราะว่าเรื่องลอดลายมังกรนั้นมาเป็นบทประพันธ์นะครับมาจากบทประพันธ์ที่หนึ่งในบทประพันธ์ที่ทรงคุณค่าของประเทศเลยก็ว่าได้
ครับ
นะครับได้รับการยกย่องมากเลยนะครับ จากปลายปากกาของคุณประภัสสรเสวิกุล
ครับ
นะครับ เป็นเรียกว่าเป็นที่บอกว่าเป็นเป็นที่ยกย่องมากๆเนี่ยก็คือว่าตัวละครเอกของเรื่องเนี่ยนะครับคืออาเหลียงเนี่ย
ครับ
ถ้าเผื่อในในในมุมของนักอ่านแล้วเนี่ยจะถูกยกย่องว่าเป็นตัวละครชายที่คนชื่นชอบมากที่สุดเลยด้วยซ้ำ
อืม
แล้วรู้คุณรู้ไหมตัวละครหญิงที่คนชื่นชอบมากที่สุดคือใคร
ใครครับ
คือแม่พลอย จากสี่แผ่นดินเพราะฉะนั้นในลอดลายมังกร
อ๋อ ครับ
อาเหลียงเพราะฉะนั้นเราได้ทำสี่แผ่นดินใน musical มาแล้วตอนนี้ก็ลอดลายมังกร musical เราทั้งเอาทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยครับ
อ๋อซึ่งจริงๆแล้วคุณประภัสสรเสวิกุลเนี่ยเป็นนักเขียนวรรณกรรมร่วมสมัยของไทยที่ได้รับรางวัลมามากมายนะครับอย่างเช่นจากเรื่องเวลาในขวดแก้ว
ใช่ ครับ
ขอหมอนใบนั้นที่เธอฝันยามหนุนนะครับแล้วก็ถูกนำมาดัดแปลงหรือว่าสร้างสรรค์มาเป็นทั้งภาพยนตร์ละครโทรทัศน์จนมาถึงล่าสุดนี้
ลอดลายมังกร
ลอดลายมังกร เดอะมิวสิคัล
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วถ้าเผื่อ หลายๆท่านในที่นี้หลายหลายท่านนะครับย้ำนะครับหลายๆท่านที่มองหน้าไปแล้วเนี่ย
ครับ
<laughs> น่าจะจำได้นะครับว่าเคยเป็นละครโทรทัศน์ที่โด่งดังมาก
ใช
นะครั่บแต่หลายๆท่านอาจจะจำไม่ได้อันนี้ก็หลังๆอาจจะจำไม่ได้แต่ท่านหน้าๆเนี่ยน่าจะจำได้กันหมดนะฮะ
อาจจะไม่ทัน อ่ะถ้าอย่างนั้น
วัดจากอะไรนี่ <laughs> วัดจากอะไรนี่ก็นะครับอ พอมาครั้งนี้
ครับ
เป็นมิวสิคอล ก็ตื่นเต้นดีใจนะครับที่จะได้ทำเพราะว่ามันเป็นเรื่องราว ของผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เรียกว่าโลสำเภามาจากเมืองจีนเลยในยุคโอ้กี่ปีมาแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าจากตำนานเสือผืนหมอนใบ
ครับ
นะครับ ทำงานทุกอย่างแบกหามกรรมกรทุกอย่างมุ่งมั่นนะครับจนวันหนึ่งเป็นเจ้าสัวด้วยความมานะหมั่นเพียรด้วยความขยันขันแข็ง
ครับ
นะครับด้วยความไม่ย่อท้อแต่ที่สำคัญสิ่งที่ เรียกว่าสิ่งที่ ดึงดูดให้พวกเรา นำเรื่องนี้มานำเสนอเพราะว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่แค่ ขยันหมั่นเพียร
ครับ
แต่เขาเดินดำเนินชีวิตด้วยคุณธรรม
อืมนี่คือจุดหลัก
นะครับ นี่คือจุดหลักนี่นี่คือนี่คือนี่คือทำไมเราถึงอยากจะมาทำเรื่องนี้นะครับแล้วก็ด้วยคุณธรรมเนี่ยเขาได้พร่ำสอนลูกหลาน
ครับ ครับ
นะครับ ไว้ว่าให้ คุณจะทำอะไรก็ได้ คุณจะประสบความสำเร็จยังไง คุณต้องขยันขันแข็ง คุณต้องมานะหมั่นเพียรแต่ที่สำคัญคือคุณธรรม
อ๋อ
นะครับ
ถ้าแล้วถ้าเกิดว่าใครหลายๆคนที่เกิดเคยชมในรูปแบบของละครทีวีมาแล้วครับพี่บอย
ครับ
มาคราวนี้มาเป็นละครเวทีและเป็น musical ด้วย
ครับ
มันจะมีความแตกต่างหรือความน่าสนใจอะไรเพิ่มขึ้นไหม
ก็จากละครทีวี สามสิบ กว่าชั่วโมงก็จะมาเป็น musical ที่ไม่ถึง
ครับ
สาม ชั่วโมงหรอกครับ
นั่นน่ะสิฮะ ถูกบีบลงมาเยอะมากนะฮะ
ครับผม ครับก็ musical มันเล่าเรื่องด้วยเพลง เล่าเรื่องด้วยการร้อง
ครับ
นะครับ มีพูดด้วย มีร้องด้วย มีอะไรหลายๆอย่างนะครับ แต่ว่าอย่างที่ทุกคนก็ เคยชม musical กันมาเยอะแล้วนะครับ มัน musical มันเป็นแบบฟอร์มของ performance performing arts ที่มัน รวบรวม ทั้งศาสตร์ของ acting ทั้งศาสตร์ของการร้อง
ครับ
ทั้งศาสตร์ของการเต้น
อืม
เอามาไว้อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็มีองค์ประกอบอะไรเยอะแยะมาก ไม่ว่าจะเป็นเพลง ไม่ว่าจะเป็นดนตรี ไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียง ไม่ว่าจะเป็นฉาก ไม่ว่าจะเป็นอะไรเต็มไปหมดนะครับเอามารวมอยู่
ครับ
และที่สำคัญมันสด
อืม
นะครับไอ้ความสดตรงนี้เนี่ยคือเสน่ห์
ครับ
ผมว่าความสดเนี่ยคือเสน่ห์ของของของการทำ musical นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราเรามาดูกันในในเรื่องของของอาเหลียง
ครับ
และ เรียกว่าอะไรอะญาติพี่น้องแล้วกัน
โอ้โหมากันทั้งตระกูล <laughs> ครับ
ญาติพี่น้องเต็มเลย นะฮะก็ขึ้นชื่อว่าเป็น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 เจ้าสัวนะครับญาติพี่น้องเต็มไปหมดแน่นอนนะครับ
ครับ
เพราะว่าอาเหลียงมีมีมีเมียสามคน
สามเมียครับ
นะครับ มีเมียสามคน ลูกนี่ กี่คนเออผมยังนับไม่ถ้วนเลยครับ
<laughs> และยังมีหลานอีกเออ
มีหลานอีกนะฮะมีรุ่นหลานอีกต่างๆ นานานะครับ
ครับ
บางคนก็มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่อาเหลียงสอน
ครับ
บางคนก็มี ข้อกังขา บางคนก็มี
อ่า
อาจจะ ไม่เชื่ออาจจะ
ครับ
against อาจจะต่อต้านนะครับอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับ
ฮะ
แต่ว่าสิ่งที่อาเหลียงยึดมั่นยังไงก็คือคุณธรรม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
วันนี้เราเราลองไปชมบางส่วนกันดีกว่า
ครับ
มีบางส่วนของละครเรื่องนี้นะครับ มานำเสนอให้ชมกันนะครับ แล้วก็จะได้เห็นพบเห็นนักแสดงแต่ละคน เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าใครเป็นใคร
ครับ ใครเป็นใครครับ
นะฮะ เพราะว่าเยอะมากนะครับ
ครับผมถ้าพร้อมแล้วไปพบกับตัวอย่างบางส่วนจากลอดลายมังกร
ตอน
เดอะมิวสิคัล ครับ
ครับผม
ผมนภาสือพานิชครับ
ส่วนผมนารากรสื่อพาณิชย์ครับ ทุกคนคงรู้จักนามสกุลของพวกเราดี สือพาณิชย์ ตระกูลเจ้าของธุรกิจหลายหมื่นล้าน ใครไม่รู้จักก็คงจะเฉยแย่
แต่ที่ตระกูลของเรามีมาได้ถึงทุกวันนี้ เพราะปู่ของผมเขาทำการค้ามาตั้งแต่หนุ่มๆแล้วครับ
พ่อไม่ได้ทำคนเดียวซะหน่อย มีอีกตั้งหลายคนในตระกูลครับที่คอยช่วย อย่าเพิ่งงงนะครับ ว่าทำไมเดี๋ยวก็ปู่เดี๋ยวก็พ่อ จริง ๆ แล้วคนเดียวกันนั่นแหละ
ครับ พ่อของนารากร ปู่ของผม นายเหลียงสือพานิช ผู้ชายที่เริ่มต้นจากแค่เสื่อผืนหมอนใบ ต่อสู้ จนกลายเป็นตำนานเจ้าสัวของเมืองไทย
คุณธรรมคือคุณความดีสิ่งที่ฉันยึดมั่น อาจเหนื่อยและล้ากว่าจะถึงฝัน แต่ยังยืนด้วยความมั่นคง คุณธรรมหลักนำในใจไม่เคยคิดไปโกงเชื่อมั่นว่าคุณความดีคุ้มครองเราไว้ไม่ว่าดวงชะตาจะเป็นยังไงต่อให้ยากเย็นสักเพียงไหนถ้ายังสู้ต่อไปเราต้องมีวันที่ดี คนทำดีจะอยู่ที่ไหนสิ่งที่ฝันที่หวังจะไกลเพียงใดต่อให้ยากเย็นสักเพียงไหน ถ้ายังสู้ต่อไปเราต้องมีวันที่ดี
พ่อก็เป็นอย่างนี้แหละครับ วันๆเอาแต่พูดเรื่องคุณธรรม น่าเบื่อ
แต่เราควรจะฟังผู้ใหญ่ที่เขาผ่านร้อนผ่านหนาวมานะครับ เพราะกว่าปู่จะสร้างเนื้อสร้างตัวมาได้อย่างทุกวันนี้ ไม่ใช่เรื่องง่าย ปู่ผ่านอุปสรรคมาเยอะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามีอย่างหนึ่ง ที่ชีวิตปู่โชคดี คือปู่มีคู่ชีวิตที่ดีอย่างย่าเนียม
มองสายตา พอรู้ใจ เห็นในความหมายยามที่เธอแอบเลี้ยวมอง
ใครเลี้ยวมอง อย่า ลงตัว
ไม่เคยหลงตัวแต่หลงเธอ หมดหัวใจ อยากชวนเธอมาสร้างครอบครัวสร้างความมั่นคง ตลอดไป มีเราข้างๆมีลูกหลานคอยห่วงใย
จะไปไกล
โปรดจงวางใจ
หลีกไปไกล
อยากมีเธอเป็นลมหายใจ คอยห่วงใยทุกวัน ใช้ชีวิตด้วยกันเธอกับฉันสู้สุดใจเป็นคู่คิดก้าวไปด้วยกัน
ๆผู้คิดกันและกัน
สร้างความฝันยิ่งใหญ่
เคียงข้างไปไม่หวั่น
ฝ่าฟัน กันไป เธอ มีฉัน
สร้างครอบครัวในฝัน
ตระกูลของเราจะสมบูรณ์ด้วยลูกหลาน
ตระกูลของเราจะสมบูรณ์ด้วยลูกหลาน
สัญญาอีกไม่นานจะสร้างชีวิตให้สุขสบา
ขอ
ย
ให้เธออย่าละ เลยคำสัญญา
มันในสัญญาสร้างครอบครัวให้ดีงามอย่างใจเรา
แต่ชีวิตรักของพ่อ มันก็ไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกครับ
เจ็บใจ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  นี่มันอะไรนี่มันอะไร บาดใจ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  จริงจริง ชิงแม้ลือจะมีเมียน้อยเท่าไรแต่อ้วก็เป็นเมียใหญ่ของที่ลือให้มันพวกอ้วต้องได้กว่านั้นอ้วว่ามันใช่อ้วต้องทุกข์ต้องทนต้องสู้เพื่อลือเท่าไร ของของอ้วต้องทำศพอ้วมันจึงได้ไป เมียใหญ่อย่างอ้วต้องได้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 ใช่ไหม หรือมันไม่จริง
นั่นแหละครับแม่ใหญ่
มีอีกคนหนึ่งนะครับที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้ ก็คือหลานสุดที่รัก หลานที่เป็นความหวังของตระกูล พี่ชาญชัย
คนมีฝันย่อมมีจุดหมาย ท ยังไม่ตาย ต้องไม่ยอมหยุด ยัง เส้นชัยความสำเร็จที่ใจหวัง เหมือนเป็นพลัง ให้เราบาคลั่ง อยากกระโจนไปเอามา แค่เพียงมือของฉันนั้นจะสรรสร้างโชคชะตา แค่เพียงใจจะรวมรันความฝันไม่เกินไขว่คว้า ไม่ยอมชักช้ามุ่งหน้าสู่จุดหมาย เกิดมาเป็นคนจริงต้องฝันให้ยิ่งใหญ่ จะต้องได้ดังใจ ไม่ว่าดีและร้ายทำได้ทุกๆอย่างจะยากเย็นสักแค่ไหน ไม่มีคำท้อแท้ ฉันไม่เคยพ่าย ไม่เคยเดินตามใครสูงสุดเพราะฟ้ามีไว้ให้เราท้าทาย จากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก
และรุ่นหลานอย่างผม พวกเราสือพาณิชย์จึงกลายเป็นตระกูลใหญ่ที่ใครๆก็รู้จัก
คุณความดีสิ่งที่ฉันยึดมั่น อาจเหนื่อยและล้ากว่าจะถึงฝัน แต่ยังยืนด้วยความมั่นคง คุณธรรมหลักนำในใจไม่เคยคิดไปโกงเชื่อมั่นในความดีจงอย่าหวั่นไหวไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงต่อให้ยากเย็นสักเพียงใดถ้ายังสู้ต่อไปเราต้องได้
และนี่นะครับคือตัวอย่างบางส่วนจากละครเวทีลอดลายมังกร เดอะมิวสิคัล
ครับผมก็นี่คืออาเหลียงของเรานะครับ
ครับ
ครับ คุณแบงค์คลาชนะครับ แล้วก็ เมียใหญ่ครับเมียใหญ่ <laughs> อาเหมยหลิงนะครับอาเหมยหลิงนะครับคุณนกสินชัยครับแล้วก็เอาผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ละคนแนะนำตัวกันดีกว่าว่าใครเล่นเป็นใครนะครับอ่าพี่แบงค์เป็นอาเหลียงอาเหลียง
ครับ
อาเหลียงครับ
คือ
คือ ทำให้เกิดมนุษย์ทุกคนบนนี้ขึ้นในโลกใบนี้
ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มีเมียมีเมียก่อนคนแรก
ใช่นั่นเป็นคนแรกที่เมืองจีน
ว่าเป็นเมียที่อยู่เมืองจริงนะคะ แล้วก็ อีกก็พาว่ากลับมาเมืองไทยฮะ
แต่ก่อนจะกลับมาเมืองไทยอีก็ไปเจอ
เจอแม่แม่เนียม
อีกก็ นี่ค่ะ
เนียมค่ะ ก็จะเป็นเอ่อภรรยาคนไทย ซึ่งมีเชื้อสายจีนในเมืองไทยค่ะ
ครับ
แล้ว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 มีมีมีอีกคนหนึ่งมีมีอีกคนหนึ่ง
อ่าแล้วเรา ไล่ มีเมียคนหนึ่งนะฮะ
นะครับมีอีกคนหนึ่งคือ
เมียเด็ก มาลัยค่ะก็เป็นเป็นเมียคนที่สามเป็นเมียคนเล็กของอาเหลียงค่ะ
เป็นเป็นเมียคนที่สาม เมียคนเมียคนเล็ก คือคือจริงๆแล้วบอกให้ว่ามามาได้ยังไงนะครับมาลัยมาได้ยังไงเอ่อมาลัยมาได้โดยโดยที่ว่าเอ่อ คือเหมยหลิงเนี่ยเขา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 ก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะเนียมเนี่ยลูกหลานเต็มบ้านเลยแต่ฉันเนี่ยมีมีลูกน้อย
ครับ อ่า
อ่าไม่กี่คนเดี๋ยวเดี๋ยวลูกหลานของของของมาลัยจะมาฮวบอะไรต่างๆก็เลยแบบ
ของเนียมของเนียมจะมาพวก
ของเนียมโทษของเนียมจะจะมาฮวบสมบัติอย่างนี้นะครับก็เลยคิดแผนว่าเอ๊ะถ้าเผื่ออาเหลียงมีเมีย
ฮะ อีกสักคน
เด็กๆเล็กๆอีกสักคนแล้วฉัน
อ่า
control ได้เนี่ยมันจะเป็นยังไงก็เลยให้แม่เป็น
<laughs>
นะเป็นของขวัญที่ดีสำหรับ
เป็นยุทธวิธีที่
เป็นยุทธวิธีที่ดี
ที่ดีมาก
สาสามีสามีก็น่าจะ happy นะฮะอย่างนี้
เออ
นะครับอ่าแล้วต่อต่อไปมาทางนี้นี่นี่ก็เอ่อหลานที่บอกว่าหลาน
ครับ
หลานรักอ่ะยังไงครับ
ครับ
ใช่ครับผมเออเล่นเป็นชาญชัยครับผมชาญชัยก็เป็นหลานที่เหมือนเหมือนปู่จะรักแล้วก็เหมือนกับหมายหมายมั่นปั้นมือว่าจะมาสืบทอดธุรกิจต่ออะไรครับแต่ว่าก็มีเหตุการณ์ที่ผมต้องทำให้ปู่เสียใจนะฮะผมแต่ว่าก็มาดูกันว่าหลังจากที่ผมไปเรียนกลับมาเนี่ยผมทำอะไรอาเหลียงถึงเสียใจขนาดนั้น
เลวนั่นเองเนาะ
อ่า
ครับผม ขอบคุณมากครับที่ย้ำให้ผม นะฮะ
ร้ายนั่นเองนะฮะ
ใช่ครับผม
ครับ
ถือว่าร้ายนั่นเองนะครับร้ายร้ายร้ายได้ร้ายได้ร้ายจากใครครับ
อ่าไม่ต้องห่วงเลยครับดูหน้าก็
จากพ่อมันครับ
<laughs> จากคนข้างๆเลย
พ่อมัน
ครับ
เชียร์พ่อแรงครับผม
เชื่อพ่ออะไร
เชียร์พ่อแรงนะฮะ
ครับ
แอนดี้ครับแอนดี้เล่นแอนดี้เล่นเป็นคุณพ่อของของ
แอนดี้แอนดี้ครับ ครับ
ของชาญ
ชาญชัย
เป็นลูกเป็นลูกลูกคนที่สองของของอาเหลียงกับกับเหมยหลิง
ชัย ใช่ครับแล้วก็ไปเรียนเมืองนอกมาเหมือนกันจบจบนอกมาเหมือนกันแล้วก็ส่งลูกไปเรียนอีกทีหนึ่ง
ครับ
เราก็ไปเรียนเมืองนอกมาก็ไปเรียนที่ไหนนะครับ
ฮ่องกงครับ
ได้เลยได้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 อะไรกลับมาครับ
เกียรตินิยมอันดับหนึ่งได้เมียมาด้วยครับ
อ่า ก็คืออยู่ข้างๆนี้อีกนะ
นะครับ
ใช่
ฮะ
นะฮะ
ค่ะเล่นเป็นเบกกี้นะคะ ก็เป็น ภรรยาของแอนดี้ค่ะ เป็นลูกสาวเศรษฐีฮ่องกงค่ะ
ครับ
รักสวยรักงามมากไม่อยากมีลูกเยอะเดี๋ยวหุ่นเจ๊ง
โอ้โห
ก็เลยมีลูกคนเดียว
ค่ะ
อ่าแล้วก็บังคับให้สามีไปทำหมัน
<laughs>
นะฮะ
ครับ
แล้วก็ลูกลูกเลย ได้ได้ร้ายทั้งจากพ่อและจากแม่
อ่า
นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ
ครับ
อันอันนี้อันนี้อันนี้ก็อันนี้อันนี้ก็ลูกนะ
อันนี้ลูก
อันนี้อันนี้ลูกแต่ว่าแต่ คนเล็กสุดจากจากจากเมียเด็กนะครับจากมาลัย
ลูกจากมาลัยนะฮะ อ๋อจากเมียเด็ก
นะครับความที่เป็นลูกชายคนเล็กสุดก็เลยเป็นยังไงล่ะถูกยังไง
ครับ
โอ้โหเสียมากเลยครับก็ตั้งแต่เด็กก็จะเร็วเดี๋ยวผมใช้คำว่าเร็วเลยก็ได้
นะ spoil spoil ถูก
โดน spoil
อ๋
spoil
โดน spoil ตามใจก็เลยแบบ
อ
ถูก spoil มาเยอะ
ว่าหลุดไปตั้งแต่เด็กเลยใช่
นะครับก็นะครับเอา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 มีฝั่งฝั่งดีๆกันบ้างไหม
ครับ
นะครับมีฝั่งดีๆกันบ้างนะครับ
นี่เหมือนแบ่งฝั่งไปแล้ว
นะฮะมีฝั่งดีๆไปแล้วนะฮะ
มีลูกโยเยียมาก
อ่าอ่าเนียมเนียมเนียมเอ่อเอ่อแนะนำ
ใครเป็นใครบ้างครับ
นุชค่ะผู้หญิงคนแรกทางลูกฝั่งเนียมค่ะ
ลูกฝั่งเนียม
ครับผมเป็นนนท์นะครับเป็นลูกคนที่สี่ของแม่เนียมกับอาเหลียงนะครับ
ครับ
ดูแลคอยดูแลน้อง
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสิเราเราข้ามคนนี้คนนี้เขาเขาดูดีนะเขาดูเป็นคนดีแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นสักอย่างก็ไม่รู้
ค่ะนันทนาค่ะ
นะฮะ
เป็นคนสุดท้องค่ะ
นะฮะของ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 แม่เนียม
ของแม่เนียม
นะฮะ
เตี่ยค่ะก็ทั้งรักทั้งห่วงค่ะแต่สุดท้ายก็ทำให้ทั้งสองคนใจสลายเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร
จะเป็นเรื่องอะไรต้อง
ไปชม
คอยดู
ครับ
นะครับแล้วก็อ่าคนคนสุดท้ายครับ
นภาสุภานิชครับผมเป็นหลานหลานย่าเนียมครับก็จะยึดมั่นคุณธรรมจากจากปู่
ครับ อ๋อเป็นคนดีแล้วนะฮะ
คนนี้คนดีครับ
คนละขั้วกัน
คนละขั้วฮะ แล้วก็ละครเรื่องนี้จะถูกเล่าผ่านผ่านหลานคนนี้กับลูกคนนี้นะครับแล้วก็ระหว่างเล่าเนี่ยก็ต่างไอ้คนเล่าก็เถียงกันเอง
ฝั่งดีกับไม่ดี
นะฮะมันแบ่งแยกเส้นยังไงกันก็ไม่รู้อ่ะเอาเถอะ
อ่านะฮะนี่ก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับละครเวทีสุดยิ่งใหญ่แห่งปีเรื่องนี้นะครับจากเสื่อผืนหมอนใบสู่ตำนานยิ่งใหญ่แห่งเจ้าสัวลายลายมังกรนะครับกับละครเวทีลอดลายมังกร The Musical นะครับเริ่มแสดง สิบสาม ตุลาคมนี้แล้วนะครับเมืองไทย Rachadalai เธียเตอร์แห่งนี้เลยตอนนี้บัตรจำหน่ายเรียบร้อยไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ
ผม
อ่าแล้วก็ในโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีฝากเขาให้มีฝากด้วยลมหายใจยังเล่นอยู่
ลมหายใจ The Musical
ยังเล่นอยู่ถึง สิบเอ็ด กันยายนนี้เท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลย
ไม่เพิ่มอีกแล้วนะฮะ
เพิ่มแล้วครับเพราะว่าโรงละครต้องเอามาทำฉากเรื่องนี้แล้วครับ
เดี๋ยวจะไม่ทันแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะไม่ทันแล้วครับ
อ่าตอนนี้นะครับโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญนะครับคุณภาสวรรณจันทร์คู่ครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับพี่บอยถกลเกียรติและผู้ช่วยผู้กำกับนะครับคุณอ้าสันติต่อวิวัฒน์ครับขอกราบเรียนเชิญครับ เชิญพี่อาด้วยครับ ขอบคุณครับ ลำดับต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญคุณอารยาผู้พาณิชย์ครับรองผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสูงสุดกิจกรรมเพื่อสังคมภาพลักษณ์และสื่อสารองค์กรนะครับธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับพี่บอยและตัวแทนนักแสดงนะครับขอเชิญพี่แบงค์ครับผม ขอบคุณครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับ ขอเรียนเชิญดรประทีปตั้งมติธรรมครับ ประธานกรรมการบริหารบริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชนครับ ขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับพี่บอยและตัวแทนนักแสดงพี่นกสินใจครับ
เมื่อกี้พูดถึงคุณธรรมนะฮะอันนี้ก็เป็นคุณธรรมปรัชญาตะวันออก อันนี้ของขงจื้อนะครับ
ครับ
แล้วผมก็มีเขียนคำแปลเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษไว้ข้างล่าง อันนี้พู่กันจีนผมเขียนเองอ๋อ
โอ้โห
เราก็มอบให้ เยอะมาก
ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
ก็เข้าธีมเลยนี่ภาษาจีนนะฮะ แล้วก็คุณธรรมปรัชญาตะวันออกเลย
เข้ากับละครเวทีเลยนะครับ โอเค ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลอดลายมังกร เดอะมิวสิคัล นะครับ จะเริ่มการแสดงรอบแรก
ทำไมคุณคุณนก อ่า
อีกทีนะครับ อีกทีนะครับ
ด้วย นะ นะ อ๋อกลับด้าน
โอเคถ่ายภาพอีกครั้งครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ อย่าลืมนะครับการแสดงรอบแรกนะครับ สิบสาม ตุลาคมนี้เมืองไทย Rachadalai เธียเตอร์นะครับ บัตรจำหน่ายแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ รวมไปถึงลมหายใจ The Musical ด้วยนะครับ ถึง สิบเอ็ด กันยายนนี้ที่เมืองไทย Rachadalai เธียเตอร์เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ผมออฟชัยนนท์พี่บอยถกลเกียรติและนักแสดงทุกท่านขอลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ ไปชมและเชียร์ให้กำลังใจกับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่เอาแล้วใช่ไหม ถ่ายรูปก็ไม่เอายัง